เสน่ห์แท้ไม่ได้มาจากหน้าตา คนบางคนไม่ต้องพูดเยอะ แต่ดึงดูดมาก เธอเคยรู้สึกไหมว่าบางคนเขามีอะไรบางอย่าง ทั้งที่ไม่ได้หล่อ ไม่ได้สวย ไม่ได้พูดเก่งเลยด้วยซ้ำ แต่ไม่รู้ทำไม แค่เขาเดินผ่าน หรือยืนเฉยๆอยู่ในห้อง เรากลับรู้สึกได้เลยว่า คนนี้มีเสน่ห์ เขาไม่ได้พยายามดึงดูดใครเลยด้วยนะ ไม่ได้ยิ้มพร่ำเพรื่อ ไม่ได้แต่งตัวเด่น ไม่ได้เล่นใหญ่ แต่เรากลับรู้สึกอยากรู้จัก อยากเข้าใกล้เขาเฉยเลย มันทำให้เราสงสัยนะว่า เขาทำยังไงกันนะ เขารู้ตัวหรือเปล่าว่าเขามีพลังแบบนี้อยู่ คลิปนี้เราจะค่อยๆคุยกัน แบบเพื่อนคุยกับเพื่อน แบบพี่สาว ค่อยๆเล่าให้ฟัง ว่าเสน่ห์จริงๆ มันเกิดจากอะไร และเธอเองก็มีได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยสักนิด ลองนึกภาพนะ เพื่อนในกลุ่มเราอาจจะหน้าตาดีกว่า พูดเก่งกว่า ตลกกว่า แต่ทำไมเวลาใครมาถามว่า ในกลุ่มเธอมีใครน่าสนใจบ้าง ชื่อของบางคนกลับผุดขึ้นมาในใจเราก่อนเสมอ ทั้งที่เขาไม่ได้ขโมยซีน ไม่ได้เป็นจุดสนใจหลัก แต่เขาทำให้เรารู้สึกบางอย่างที่คนอื่นทำไม่ได้ บางทีก็แค่แววตานิ่ง ๆ ของเขา บางทีก็แค่เขาฟังเราแบบไม่ขัดจังหวะ บางทีก็แค่เขานั่งอยู่ตรงนั้นแบบสบายๆ มันไม่ใช่แค่สิ่งที่เขาทำ แต่มันคือพลังที่เขาส่งออกมาต่างหาก โยงเข้าจิตวิทยาแบบเบาๆ เข้าใจง่าย ในจิตวิทยาเขาเรียกสิ่งนี้ว่า vibe หรือคลื่นพลังงานที่เราแต่ละคนพกติดตัว พูดง่ายๆว่า ทุกคนมีพลังงานที่แผ่ออกมาให้คนรอบข้างรู้สึกได้ บางคน vibe วุ่นวาย พูดเยอะ ตัดบทตลอด เราก็รู้สึกเหนื่อยเวลาอยู่ใกล้ บางคน vibe เย็นๆ ฟังเก่ง ไม่เร่งรีบ เรารู้สึกสบายใจแบบไม่รู้ตัว เสน่ห์จึงไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตา แต่มันคือพลังงานที่เราส่งออกมาโดยไม่รู้ตัวนี่แหละ ยกตัวอย่างสถานการณ์ชีวิตจริง มีอยู่วันหนึ่งเราไปกินข้าวกับเพื่อนกลุ่มใหญ่ ทุกคนคุยกันเสียงดัง หัวเราะ entertain กันเต็มที่เลย แต่พอเราหันไปมองผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งเงียบๆฟังคนอื่นยิ้มยิ้มอยู่ข้างๆ เราไม่ได้ยินเขาพูดสักคำเลยนะ แต่กลับรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มีเสน่ห์จังวะ ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แค่นั่งเฉยๆ มันไม่ใช่แค่หน้าตา มันคือการที่เขาไม่ต้องแย่งซีนใครเลย แล้วเรารู้สึกว่าเขามั่นคงในความเงียบแบบนั้นจริงๆ เธอเคยรู้สึกแบบนี้กับใครบ้างไหม คนที่อยู่เงียบๆ แต่กลับทำให้เราจำเขาได้ คนที่ไม่ได้พยายามให้ใครรัก แต่เรากลับรู้สึกดีเวลาอยู่ใกล้ ลองนึกชื่อเขาในหัวตอนนี้เลย เห็นไหม ยังจำได้อยู่เลย สิ่งที่คนแบบนี้มี มันไม่ใช่สูตรสำเร็จนะ เขาไม่ได้เรียนวิธีทำยังไงให้มีเสน่ห์มาก่อนหรอก แต่สิ่งที่เขามีคือ การไม่พยายามเป็นใครเลย เขาแค่อยู่ตรงนั้นและอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเสน่ห์ บางคนเกิดมาดูธรรมดา แต่กลับน่าค้นหา บางคนไม่คุยเยอะ แต่กลับมีคนคิดถึงเขาบ่อย บางคนไม่ได้แต่งตัวดี แต่กลับดูน่ามองเสมอ พลังแบบนี้มันมาจากไหนกันแน่นะ ใน part ต่อไป พี่จะเล่าให้ฟังถึง จังหวะลมหายใจของคนมีเสน่ห์ ว่าเขาไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องกลัวเงียบ และไม่ต้องเป็นใครทั้งนั้น แล้วเสน่ห์ก็จะไหลออกมาจากตัวเธอเองแบบไม่รู้ตัวเลย
จังหวะลมหายใจของคนมีเสน่ห์ เธอรู้ไหม คนที่มีเสน่ห์จริง ๆ บางทีเขาไม่ใช่คนพูดเก่ง ไม่ใช่คนที่เดินเข้ามาแล้วสว่างวาบทันที แต่เขาเป็นคนที่อยู่เฉยๆ ก็ยังทำให้คนอื่นรู้สึกได้ว่า เขาโอเคกับตัวเองมากๆ แล้วพลังแบบนี้มันเกิดจากอะไรนะ พี่จะบอกบางอย่างที่คนมักมองข้ามไป มันคือ จังหวะภายในของเขา คือจังหวะของลมหายใจ จังหวะของการตอบสนอง จังหวะที่ไม่เร่ง ไม่ร้อน ไม่ล้น แต่มั่นคง สงบ และน่าฟัง ยกสถานการณ์ให้เห็นภาพ เคยเจอคนแบบนี้ไหม เขาไม่รีบตอบตอนเราพูดจบ เขาเว้นวรรคก่อนจะพูด เขายิ้มเหมือนมีความหมายเบื้องหลัง เขาฟังเราจนจบ ไม่ขัด ไม่รีบพูดแทรก และทุกอย่างที่เขาทำ มันทำให้เรารู้สึกว่า เขาเห็นเรา เขาอยู่กับเราจริงๆ ไม่ใช่แบบหันหน้าแต่ใจไม่อยู่ พี่ขอเรียกมันว่า จังหวะของคนที่มีพื้นที่ให้คนอื่น ไม่เร่ง ไม่พุ่ง ไม่แย่ง ไม่กลัวถูกลืม อธิบายแบบเบาๆ ให้เข้าใจง่าย เวลาคนไม่มั่นใจ หรือพยายามมีเสน่ห์เกินไป เขามักจะพูดเยอะ พูดเร็ว พยายามยิ้ม พยายามเล่าเรื่อง กลัวเงียบ กลัวเบื่อ กลัวไม่น่าสนใจ แต่เสน่ห์จริง ๆ มันไม่ได้มาจากการกลัวจะหายไป มันมาจากรู้ว่าอยู่ตรงนี้ก็พอแล้ว ชวนคิด จังหวะของลมหายใจ มันไม่ได้แค่ช่วยให้ร่างกายสงบ แต่มันส่งผลถึงจังหวะการพูด การฟัง การมองตา และพี่ขอพูดตรงๆนะ คนที่กล้าหายใจช้าๆ ในที่ที่คนอื่นรีบพูด คือคนที่ทรงพลังมาก เพราะเขาไม่ต้องเร่ง เขาไม่กลัวจะถูกกลืน เขารู้ว่าตัวเองมีคุณค่าในแบบที่เขาเป็นอยู่ ตัวอย่างผู้คนที่มี vibe นี้ ถ้าให้พูดถึงคนที่มี vibe แบบนี้ ลองนึกถึงดาราบางคนที่แค่ยืนเฉยๆ แต่เราก็รู้สึกว่า เขาน่ามองจัง ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย หรือบางครั้งอาจจะเป็นคุณครูคนหนึ่งที่ไม่ได้พูดเยอะ แต่เวลาสบตาเรารู้สึกอบอุ่น หรืออาจจะเป็นเพื่อนที่เวลาฟังเราแล้วเรารู้สึกปลอดภัย เขาไม่ได้ตอบเก่ง แต่แค่การที่เขาไม่พูดแทรก มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เขาอยู่ตรงนั้นจริงๆ ชวนกลับมาที่ตัวเรา เธอรู้ไหม เราเองก็ฝึกจังหวะของคนมีเสน่ห์แบบนี้ได้นะ ไม่ต้องทำอะไรเวอร์ ไม่ต้องเล่นใหญ่ แค่เริ่มจากการฝึกหายใจให้รู้ตัวเวลาคุยกับคนอื่น พอเราหายใจช้าๆ ฟังชัดๆ เว้นวรรคให้บทสนทนาได้หายใจ พลังงานในตัวเราจะเปลี่ยนเลยนะ คนรอบข้างจะรู้สึกสบายกับเรา โดยไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่มันคือ vibe ที่เธอสร้างขึ้นด้วยตัวเอง ยกเทคนิคเล็กๆ ที่ใช้ได้จริง ลองแบบนี้ดูก็ได้นะ เวลาใครถามเราอะไร อย่าเพิ่งรีบตอบ หายใจเข้าเบาๆ ฟังคำถามให้จบ แล้วค่อยยิ้ม หรือมองตาเขานิดหนึ่ง ค่อยพูดตอบช้าๆ ไม่ต้องรีบ แค่นี้ก็มีเสน่ห์แล้ว หรือตอนฟังใครเล่าอะไร อย่าคิดว่าต้องแสดงความเห็น แค่ฟังจนเขาจบ ไม่แทรก ไม่ขัด พอเขาหยุดให้เว้นจังหวะ แล้วค่อยตอบ เธอรู้ไหม บางครั้งเสน่ห์ที่ดีที่สุดคือการฟังโดยไม่ตัดสิน และสิ่งนี้เริ่มจากจังหวะในใจเราจริงๆ ทีนี้ลองนึกดูว่า ถ้าเราสามารถรักษาจังหวะแบบนี้ไว้ได้ตลอดเวลา ทั้งตอนพูด ตอนฟัง ตอนอยู่กับตัวเอง มันจะส่งผลกับชีวิตเราขนาดไหน คนที่มีจังหวะภายในมั่นคง คือคนที่อยู่ตรงไหนก็ดูมีพลัง และเสน่ห์ของเขาจะไม่ขึ้นกับสถานการณ์รอบตัวเลย แล้วอะไรที่ทำลาย vibe นี้ได้มากที่สุดรู้ไหม
หยุดเปรียบเทียบ เริ่มมีเสน่ห์ เปิดด้วยคำถามที่ชวนให้ใจสะเทือนนิด ๆ เคยรู้สึกไหม อยู่ๆวันหนึ่งตื่นมาก็รู้สึกไม่โอเคกับตัวเอง ทั้งที่เมื่อวานยังโอเคอยู่เลย รู้สึกเหมือนทำไมเราดูไม่เก่งเท่าเขา ไม่สวยเท่าเธอ ไม่ป๊อปเท่าเพื่อน หรือบางทีก็รู้สึกว่า ไม่ว่าจะพยายามยังไง ก็ยังรู้สึกไม่พอ พี่เข้าใจนะ ความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ง่ายมาก แล้วรู้ไหม เสน่ห์ของเราน่ะ มันหายไปตอนที่เราเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแบบไม่รู้ตัว พี่ขอเล่าแบบเพื่อนคุยกันจริง ๆ เลยนะ พี่เคยมีช่วงหนึ่งที่เข้าไปดูชีวิตคนอื่นในโซเชียลเยอะมาก ดูว่าเขาไปเที่ยวที่ไหน ผิวใสยังไง แฟนหล่อแค่ไหน ทำงานอะไร ได้เงินเท่าไหร่ พอเห็นเขาดูดีทุกอย่าง เราก็เริ่มถามตัวเองในใจว่า แล้วเราล่ะ อยู่ตรงไหน
เราทำอะไรอยู่ เขาทำไมไปไกลขนาดนั้นแล้ว จากที่เคยรู้สึกว่าเราก็โอเคอยู่นะ มันกลายเป็นเราก็ไม่ต่างจากใคร แต่ทำไมเรารู้สึกด้อยขนาดนี้ อธิบายจิตวิทยาเบาๆ นี่แหละ คือกับดักของการเปรียบเทียบ มันเกิดขึ้นแบบเงียบๆ ไม่ทันตั้งตัว และมันค่อยๆ ดูดพลังความมั่นใจจากเราทีละนิด แล้วพอเรารู้สึกว่าเราไม่พอ พฤติกรรมของเราก็จะเริ่มเปลี่ยน พยายามพูดเยอะขึ้น พยายามแต่งตัวให้เด่นขึ้น แต่ไม่ใช่ในแบบที่เป็นเรา พยายามเล่าเรื่องให้คนชอบ หรือบางทีก็เงียบไปเลย เพราะกลัวพูดแล้วไม่มีใครฟัง ซึ่งทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เสน่ห์ของเราเลย แต่มันคือภาพที่เราสร้างขึ้น เพื่อกลบความรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ ลองนึกถึงเพื่อนคนหนึ่งที่พยายามจะเป็นเหมือนคนอื่น แต่งหน้าเหมือนยูทูบเบอร์คนดัง พูดเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ ใช้ศัพท์เท่ๆ แต่มันดูไม่เป็นธรรมชาติเลย แล้วลองนึกถึงเพื่อนอีกคนที่แค่ใส่เสื้อยืดธรรมดา ยิ้มจริงใจ ไม่พูดเยอะ ไม่อวดอะไร แต่เราอยากเข้าใกล้เขา อยากฟังเขาพูด อยากรู้จักเขาให้มากกว่านี้ เห็นไหม คนที่ไม่เปรียบเทียบตัวเอง เขาอยู่ในพลังงานของตัวเอง และนั่นแหละคือสิ่งที่ดึงดูด ชวนคิดต่อ เพราะงั้นพี่อยากชวนเธอลองเช็คกับตัวเองดูนะว่า ทุกวันนี้เราทำสิ่งนี้เพราะอยากทำหรืออยากให้คนเห็นว่าเราดีเท่าคนอื่น เราแต่งตัวแบบนี้ เพราะชอบ หรือเพราะคิดว่าจะดูดีในสายตาใครบางคน เราเล่าเรื่องนี้ เพราะอยากแชร์ หรือเพราะอยากให้เขาคิดว่าเราน่าสนใจ ไม่ใช่ทุกอย่างที่เราทำจะผิดนะ แต่มันต่างมากเลย ระหว่างการทำจากแรงบันดาลใจ กับการทำจากความรู้สึกว่าไม่พอ ให้เทคนิคเบาๆในการกลับมาหาตัวเอง ถ้ารู้ตัวว่าเราเริ่มเปรียบเทียบ ให้หยุดดูชีวิตคนอื่นสักพักหนึ่ง แล้วหันมาถามตัวเองว่าอะไรในตัวเราที่เราชอบที่สุด ลองเขียนออกมาเลย จะเป็นอะไรก็ได้ เช่น เราชอบที่เรารู้จักฟัง เราชอบที่เราซื่อสัตย์ เราชอบรอยยิ้มของเรา เราชอบวิธีที่เราคิดถึงคนอื่น เสน่ห์เริ่มจากจุดนี้เลย การยอมรับในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว โดยไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับใคร คือทางลัดที่ทำให้เราดูสบายในผิวของตัวเอง และนั่นคือเสน่ห์แบบลึกที่สัมผัสได้จริง เธอลองจินตนาการดูสิว่า ถ้าเราใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องลอกแบบใคร และไม่ต้องขอให้ใครมา validate ว่าเราดีพอ เราจะเป็นคนแบบไหนนะ เพราะเชื่อพี่เถอะ คนที่ไม่เปรียบเทียบ คือคนที่มีพื้นที่ว่างในใจให้คนอื่นได้พัก และนั่นแหละคือเสน่ห์ที่คนเขาจะติดใจโดยไม่รู้ตัว แล้ว part ต่อไป พี่จะพาไปต่อที่สิ่งที่สำคัญที่สุดในคนมีเสน่ห์ทุกคน เขารู้จักฟังและฟังอย่างลึกมากกว่าฟังผ่านๆ ใช่เลย การฟังนี่แหละคือเสน่ห์ลับที่น้อยคนจะฝึกจริง ๆ และพอฝึกได้เมื่อไหร่ เธอจะกลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากคุยด้วย
เคยไหมเวลาคุยกับใครสักคนแล้วรู้สึกว่า เราอยากคุยกับคนนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะเขาพูดเก่ง ไม่ใช่เพราะเขาสนุก แต่เพราะเขาทำให้เรารู้สึกว่า เราเป็นคนสำคัญ นั่นแหละเสน่ห์ของการฟัง คนที่มีเสน่ห์มักไม่ใช่คนที่พูดมาก แต่คือคนที่ฟังเป็นและฟังด้วยใจ เพราะเวลาที่เราฟังใครอย่างแท้จริง มันเหมือนกับว่าเรากำลังยื่นพื้นที่ปลอดภัยให้เขา ลองนึกถึงบทสนทนาธรรมดาธรรมดาระหว่างเพื่อน เพื่อน A บอกว่า เมื่อวานฉันเครียดมากเลยเจอเรื่องหนักๆ เพื่อน B เครียดอะไร ฉันเจอยากกว่านี้อีก แบบนี้ คนพูดจะรู้สึกว่าเขาโดนแย่งเวที ถูกกลบความรู้สึกทันที แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น เพื่อน B บอกว่า เล่าให้ฟังหน่อยสิ เจออะไรมาบ้าง แค่นี้ก็รู้สึกว่าเขาให้พื้นที่ ให้ความใส่ใจ และอยากเข้าใจเราจริง ๆ คนเราทุกคนมีความอยากพื้นฐานอย่างหนึ่งคือ อยากรู้สึกว่าเราเป็นที่รับฟัง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนบางคนถึงดึงดูดมาก เพราะเขาทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ตรงนี้มีตัวตนและมีค่า แต่ฟังให้เป็น ไม่ใช่แค่เงียบ เพราะบางคนเงียบแต่ในหัวกลับคิดเรื่องของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ฟังอย่างแท้จริงคือ อยู่กับเขาเต็มร้อยในตอนนั้น ไม่ตัดบท ไม่สรุปแทน ไม่รีบแนะนำ ไม่เอาเรื่องของตัวเองมาแทรก ฟังดีๆ จะเห็นรายละเอียดเล็กๆ ที่คนอื่นมองข้าม น้ำเสียงที่เปลี่ยนตอนเล่าเรื่องบางช่วง คำที่ใช้ซ้ำๆ เพราะสะท้อนความรู้สึก ช่วงที่เขาหยุดพูด แสดงว่าอาจจะลังเล หรือไม่กล้าบอก และเมื่อเราตอบสนองด้วยความเข้าใจ อย่างแค่ ฟังดูแล้วเหมือนคุณเหนื่อยมากเลย หรือ ฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยนะ คำแบบนี้มีพลังมาก มันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนความรู้สึกของเขา ว่าเราอยู่ตรงนี้จริงๆ และเราเข้าใจคุณ แล้วรู้ไหมเวลาเราฟังใครอย่างตั้งใจ คนตรงหน้าจะรู้สึกไว้ใจมากขึ้น และเมื่อเขาไว้ใจ เสน่ห์ของเราจะยิ่งเปล่งออกมา เพราะเราจะเป็นคนที่เขาอยากกลับมาคุยด้วยอีกครั้ง คนแบบนี้ไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่คนอื่นจะพูดถึงเสมอว่า ไม่รู้ทำไมแต่เวลาอยู่กับเขารู้สึกดี นั่นเพราะเขาฟังเป็น การฟังยังเป็นการลดอัตตาของตัวเราเองด้วย เพราะเมื่อเราฟัง เราจะหยุดคิดถึงตัวเองชั่วคราว เราจะเปิดพื้นที่ให้คนอื่นได้เป็นตัวของเขาเอง และนั่นแหละ คือสิ่งที่น่าดึงดูดที่สุด ลองนึกถึงเวลาที่เราเล่าอะไรแล้วถูกตัดบทว่า อ๋อ ฉันรู้แล้ว มันก็แค่นั้นเอง มันเหมือนเราโดนปิดประตูทันที แต่ถ้ามีใครสักคนที่ไม่ตัดสิน ไม่พยายามแก้ไข แต่แค่อยู่ตรงนั้นกับเรา มันรู้สึกเหมือนได้พัก ได้หายใจ การฟังยังเปิดโอกาสให้เราเห็นความงามในตัวคนอื่นด้วย เพราะถ้าเราฟังจริง ๆ เราจะเริ่มเข้าใจที่มาที่ไป เข้าใจเจตนา เข้าใจความเจ็บปวด และเข้าใจว่าแต่ละคนมีโลกของตัวเอง พอเราเห็นเขาชัดขึ้น เราจะเข้าใจมากขึ้น และเมื่อเราเข้าใจมากขึ้น เราจะอ่อนโยนกับคนอื่นมากขึ้น คนที่อ่อนโยนจากความเข้าใจไม่ใช่จากความสงสาร จะมีแรงดึงดูดแบบลึกซึ้ง ที่ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกปลอดภัย ดังนั้นถ้าอยากมีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม ลองฝึกฟังให้เป็น เพราะทุกครั้งที่เราฟัง คือเรากำลังเชื่อมโยงกับใครสักคนในระดับที่ลึกมากกว่าคำพูด และบางครั้งเราอาจกลายเป็นคนแรกในชีวิตของเขาเลยก็ได้ ที่ฟังเขาจริง ๆ โดยไม่ตัดสินเลยสักคำเดียว ก่อนจะไปตอนสุดท้าย ลองถามตัวเองเล่น ๆ ว่า วันนี้เราเคยตั้งใจฟังใครจริง ๆ บ้างหรือเปล่า หรือเรายังฟังเพื่อรอโอกาสจะพูดของตัวเองอยู่หรือเปล่า ถ้าฟังได้ลึกมากพอ บางทีเราอาจกลายเป็นคนที่คนอื่นอยากเปิดใจด้วยมากที่สุดในชีวิตเขาเลยก็ได้ ตอนต่อไปคือบทสรุปของเสน่ห์ทั้งหมด รวมพลังทุกอย่างเข้าด้วยกัน และทำให้มันเป็นตัวตนที่ใครก็ลืมไม่ลง แล้วเจอกันในตอนสุดท้ายคือ ธรรมชาติที่จริงใจ คือเสน่ห์ที่ไม่มีวันตกยุค
ธรรมชาติที่จริงใจ คือเสน่ห์ที่ไม่มีวันตกยุค มีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีวันเก่าเลย ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงเร็วแค่ไหน ไม่ว่าเทรนด์จะแปลกใหม่ยังไง ความจริงใจยังเป็นเสน่ห์ที่ไม่มีวันตาย มันไม่ใช่แค่คำพูดหวานๆ ไม่ใช่แค่การสร้างภาพให้ดูเป็นคนดี แต่คือการที่เรากล้าเป็นตัวเองอย่างที่เราเป็น และยอมให้คนอื่นเห็นสิ่งนั้น แบบไม่ต้องปิดบัง เคยไหม อยู่กับคนที่ดูไม่แต่ง ไม่เฟก ไม่พยายามขายตัวเอง แต่เรากลับรู้สึกชอบเขาแบบอธิบายไม่ได้ เพราะเขาเป็นของจริง คนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่พยายามเป็นใครบางคน แต่คือคนที่เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ และอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบ ลองมองรอบตัวดูซิ คนที่เรารู้สึกผูกพันด้วยจริง ๆ มักไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด หรือดูดีที่สุด แต่มักเป็นคนที่เรารู้ว่า เขาไม่โกหก ไม่ใช่แค่ไม่โกหกเรา แต่เขาไม่โกหกตัวเองด้วย เสน่ห์ของคนที่จริงใจคือความสบายใจที่เขาส่งออกมา เวลาอยู่กับคนแบบนี้ เราจะไม่ต้องระวังคำพูด ไม่ต้องแกล้งยิ้ม ไม่ต้องรู้สึกว่าเรากำลังโดนตัดสิน เพราะเขาไม่ได้พยายามจะเหนือกว่าใคร เขาแค่อยู่ตรงนั้น ด้วยความเรียบง่าย และความเข้าใจ แล้วความจริงใจต้องแสดงออกยังไง ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะ แต่แค่เรากล้าจะยอมรับจุดอ่อนของตัวเอง กล้าจะพูดว่า ฉันก็ยังไม่เก่งนะ แต่ฉันพยายามอยู่ กล้าจะหัวเราะในความผิดพลาด กล้าจะอ่อนแอในบางวัน นั่นแหละ คือความจริงใจที่สัมผัสได้ บางคนพยายามปั้นภาพตัวเองให้ดูดี เพราะกลัวว่าถ้าเขาเห็นตัวตนเราจริงๆ เขาจะไม่รัก แต่รู้ไหม คนที่รักตัวตนปลอม จะไม่มีวันทำให้เรารู้สึกพอ เพราะเราจะเหนื่อย เราจะต้องแสดง เราจะต้องควบคุม สุดท้าย เราจะหล่นลงมาในวันที่ไม่เหลือแรงเล่นบทเดิมอีกแล้ว คนที่มีเสน่ห์จริงๆ คือคนที่กล้าหลุดบท และยังยิ้มให้ตัวเองได้อยู่ด้วย เขาไม่จำเป็นต้อง perfect แต่เขามีความมั่นคงพอจะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง และนั่นแหละ คือความงามที่น่าหลงใหลแบบไม่รู้ตัว แล้วเราจะเริ่มจากตรงไหนได้บ้าง 1. เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราไม่มีทางเป็นเหมือนเขาได้ทั้งหมด แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็น เพราะโลกต้องการคนที่เป็นเรา ไม่ใช่สำเนาของใคร 2. ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง ถ้ารู้สึกไม่โอเค ก็อย่าฝืนยิ้ม ถ้ารู้สึกดี ก็แสดงออก ความจริงใจ เริ่มจากการไม่กดความรู้สึกของตัวเองไว้จนกลายเป็นระเบิดเวลา 3. มองตัวเองแบบอ่อนโยน ไม่ใช่แค่มองว่าตัวเองดีพอ แต่มองว่า ถึงยังไม่เก่ง เราก็ยังน่ารักในแบบของเรา เสน่ห์เกิดจากพลังงานแบบนี้แหละ เพราะคนที่รักตัวเองแบบไม่หลงตัว จะมีความนิ่งที่ดึงดูด อย่าลืมว่า คนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่คือคนที่เป็นธรรมชาติ จนคนอื่นรู้สึกไว้ใจ ไม่ต้องเฟก ไม่ต้องทำตัวพิเศษ แค่ซื่อสัตย์กับสิ่งที่เรารู้สึก แค่ยิ้มในแบบที่เราเป็น แค่ฟัง โดยไม่พยายามจะสอนใคร และแค่รักในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง คนแบบนี้ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เพราะเขาทำให้โลกไม่วุ่นวาย เขาไม่ได้เปล่งแสงจนแสบตา แต่เขาทำให้แสงรอบตัวอุ่นขึ้น แค่มีเขาอยู่ตรงนั้น แล้วรู้ไหม เสน่ห์แบบนี้ ต่อให้เวลาเปลี่ยน หน้าตาเปลี่ยน หรือสถานะเปลี่ยน ก็ไม่มีวันลดลง มันอยู่กับเรา ตราบใดที่เรายังกล้าจริงใจกับตัวเอง ปิดท้ายคลิปแบบอบอุ่นๆ ก่อนจะจากกันไป ลองย้อนกลับไปมองตัวเองในวันนี้ดูนะ ว่าเรายังพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็นอยู่ หรือว่าเราเริ่มกล้าเป็นในแบบที่เราเป็นจริง ๆ แล้ว แล้วถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม เพราะคลิปต่อไป เราจะมาชวนกันตั้งคำถามใหม่ว่า จะใช้ชีวิตยังไงให้เรารักตัวเองในทุกเวอร์ชัน แล้วเจอกันนะ ในวันที่เราเป็นตัวเองได้อย่างสง่างามที่สุด